เรามาดูกันว่าคนที่จะเป็นเศรษฐีเขาทำยังไงกันบ้าง คุณมีแนวโน้มที่จะเป็นคนรวยได้ไม่ยากเลยค่ะ หลายคนบอกว่าคนที่จะเป็นเศรษฐีต้องมีพื้นฐานที่ดีมาก่อน เช่น มีบ้าน มีฐานะ หรือมีกิจการส่วนตัวที่สามารถทำให้เขาเป็นคนรวยได้ นั่นก็อาจจะถูก แต่ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะใครๆก็สามารถเป็นเศรษฐีได้นะคะ แม้ไม่ได้เป็นคนรวยมาก่อน แต่คุณสามารถสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองได้ หากแนวทางที่ถูกต้องคุณก็จะกลายเป็นเศรษฐีได้ไม่ยากอย่างแน่นอนเลยค่ะ วันนี้จะมาชี้ชัดว่าคุณจะกลายเป็นเศรษฐีในวันข้างหน้าได้หรือเปล่า คุณจะต้องมีสัญญาณบ่งบอกไว้อย่างไรบ้าง เพื่อคุณจะได้นำไปปรับปรุงแก้ไข รวมถึงพัฒนาตัวเองให้เข้าใกล้สัญญาณเหล่านั้น เพื่อจะได้เป็นเศรษฐีบ้างนะคะ คุณไม่ได้ยึดติดอยู่กับอดีต การพูดเกี่ยวกับวันเก่าๆที่ผ่านมา จะไม่ทำให้คุณกลายเป็นเศรษฐีได้เลย ยิ่งจะทำให้คุณหมดกำลังใจ ไม่เดินหน้าไปไหนได้ วันๆหนึ่งนึกถึงแต่ความล้มเหลวของตัวเอง ดังนั้นเศรษฐีส่วนใหญ่จะคิดว่าวันข้างหน้าจะทำอย่างไรที่จะดีกว่าวันนี้ เพื่อปลุกพลังของตัวเองให้ลุกขึ้น กล้าที่จะเผชิญและสร้างโอกาสที่ดีกว่าในปัจจุบัน คุณชอบติดตามข่าวสารเหตุการณ์ปัจจุบันบ้างหรือเปล่าคะ คนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยการติดตามข่าวสารเหตุการณ์ปัจจุบัน อย่างเช่น นักลงทุนเก่งๆรายงานว่า อ่านหนังสือพิมพ์เพื่อให้พวกเขาสามารถตัดสินใจลงทุนได้มากขึ้น โดยพิจารณาจากสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกค่ะ คุณชอบปรับปรุงและพัฒนาการตัวเองอยู่เสมอ คนรวยจำนวนมากเริ่มต้นจากการเป็นคนธรรมดา แต่ด้วยนิสัยรักการอ่าน มีความกระตือรือร้น เรียนรู้ และพัฒนาตนเพิ่มเติมไม่หยุดนิ่งนะคะ มีเป้าหมายในการพัฒนาศักยภาพในตัวเองอย่างไร้ขีดจำกัดเลย โดยเฉพาะความรู้ทางด้านการเงิน สนใจเป็นพิเศษ เพราะเห็นความสำคัญของความรู้ทางด้านการเงิน พยายามบริหารเงินที่ได้มาทุกเหรียญอย่างสุดความสามารถ เพราะว่าความมั่งคั่ง ความมั่นคงทางการเงินคือจุดหมายนำพาไปสู่ความร่ำรวยได้ มีแนวทางมากมายที่เป็นเส้นทางสู่ความสำเร็จให้เรียนรู้ ควบคู่กับการฝึกฝนทักษะการตัดสินใจทางการเงินที่ดี ช่วยให้การออมและการลงทุนมีทิศทางอย่างชัดเจนนะคะ สามารถบรรลุเป้าหมายได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ และคุณยอมรับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้หรือเปล่านะ โลกธุรกิจมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา การเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงเป็นเรื่องยาก แต่กระแสความเปลี่ยนแปลงของโลกเข้ามามีบทบาทต่อการดำเนินธุรกิจในอนาคตมากขึ้นทุกวันนะคะ คนที่ปรับตัวตามโลกได้เร็ว ย่อมคว้าโอกาสได้มากกว่าคนอื่นค่ะ เกิดความพอใจที่ได้พัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเดิม เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาความสามารถทางการแข่งขันให้ตัวเองอยู่รอดได้ และได้เปรียบคู่แข่ง กลยุทธ์ได้ถูกช่องทาง ก็มีโอกาสสร้างธุรกิจต่อยอดได้มากมาย การเป็นเศรษฐีเงินล้านก็ไม่ไกลเกินเอื้อมเลยใช่ไหมล่ะ คุณใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ไม่ฟุ้งเฟ้อหรือเปล่า ลักษณะทั่วไปของเศรษฐีที่เหมือนกันนะคะ ก็คือพวกเขาจะใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ไม่ฟุ้งเฟ้อ ไม่ฟุ่มเฟือย ใช้รถที่สามารถใช้ประโยชน์ให้กับพวกเขาได้ก็พอ อาศัยอยู่ในบ้านที่ไม่หรูหรา กินข้าวในบ้านมากกว่านอกบ้าน ไม่ใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยไปกับสิ่งของที่ไม่จำเป็นนะคะ ที่สำคัญคนรวยจะรู้จักนำเงินอีกส่วน จะเป็น 10% 20% ของรายได้ทั้งหมดไปลงทุนต่อยอด เพื่อให้ได้เงินเข้ามาอีกทางค่ะ และคุณชอบที่จะคิดการใหญ่ไม่คิดการเล็กหรือเปล่า คนที่มีโอกาสจะเป็นคนรวยส่วนใหญ่มักไม่คิดถึงแค่วันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะคะ แต่มักจะคิดถึงวันต่อๆไปเสมอ เขามักจะคิดว่าในวันต่อๆไปเขาจะวางแผนการใช้เงินของเขาอย่างไร มองหาเป้าหมายที่ใหญ่กว่าเสมอ ทำอย่างไรเงินจึงจะงอกเงยขึ้นมามากกว่าเดิมนะ คนรวยมักจะวางเป้าหมายที่ใหญ่กว่าเสมอ แล้วมุ่งไปสู่เป้าหมายนั้นให้ได้ค่ะ คุณเป็นคนสู้ไม่ถอยหรือเปล่า ไม่ว่าจะเจออุปสรรคใดๆก็ตาม หลายคนคิดบวกแต่ขาดความอึดในการต่อสู้ปัญหาหรืออุปสรรค ก็อาจจะยูเทิร์นเลี้ยวรถกลับได้หากเจอปัญหา เหล่ามหาเศรษฐีส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่เป็นกลุ่มบุคคลที่ไม่ว่าจะล้มกี่ครั้ง แต่ละครั้งเจ็บปวดแสนสาหัสอย่างไร ก็ลุกมาต่อสู้อย่างไม่ย่อท้อ ท้อแท้ หรือคิดจะถอดถอยกลับแต่อย่างไร คิดแต่วันข้างหน้าต้องดีกว่าวันนี้ และลงมือทำให้เร็วที่สุด นั่นคือสัญญาณการเป็นเศรษฐีที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนมีการวางแผนไว้อย่างไรบ้าง อีกทั้งทัศนคติก็มีส่วนสำคัญนะคะ ที่จะช่วยผลักดันให้มีความก้าวหน้าได้เร็วขึ้น และก้าวสู่ความเป็นเศรษฐีได้อย่างง่ายขึ้นนั่นเอง คุณมีความรู้สึกอยากเริ่มต้นทำทันทีหรือเปล่า คนที่เป็นเศรษฐีส่วนใหญ่ไม่ต้องการรอเวลาที่เหมาะสมในการลงทุน หรือเปิดตัวธุรกิจของพวกเขา หลายคนตระหนักดีว่าไม่มีเวลาไหนที่ดีไปกว่าการเริ่มต้นทำเงินได้ทันทีค่ะ เพราะการนั่งรอเป็นแนวทางกำจัดความฝันของคุณ หรือคนอื่นเอาไปทำก่อน คุณเริ่มต้นหาเงินตั้งแต่ยังเด็กไหม หนึ่งในคุณลักษณะทั่วไปที่เหมือนกันของคนรวยก็คือ พวกเขาเริ่มต้นหารายได้ตั้งแต่อายุยังน้อยเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มหาเศรษฐีระดับโลกที่ทุกคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีเลยก็คือ วอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะ เริ่มหารายได้ตั้งแต่อายุเพียงแค่ 6 ขวบนั่นเอง ด้วยการขายหมากฝรั่งให้กับเพื่อนบ้านของเขา คุณมุ่งเน้นสร้างรายได้มากกว่าการออม คงจะเป็นไปไม่ได้เลยที่คนรวยหรือมหาเศรษฐีหลายคนจะร่ำรวยได้ด้วยการประหยัดอดออม ไม่ใช้จ่ายเงิน แต่มหาเศรษฐีส่วนใหญ่จะมีวิธีที่ดีกว่าการออมโดยการใช้จ่ายอย่างฉลาด รู้ว่านำเงินไปลงทุนตรงไหน จะได้เงินมาอย่างไร เรียกได้ว่ารู้วิธีการนำเงินไปต่อยอด เพื่อสร้างรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่นนำเงินไปลงทุนในหุ้น อสังหาริมทรัพย์ และอื่นๆนะคะ คุณชอบกำหนดเป้าหมายระยะยาวหรือเปล่า คนที่จะรวยจะชอบที่จะกำหนดเป้าหมายชีวิต รวมถึงธุรกิจของพวกเขาในระยะยาว ไม่ใช่กำหนดเป้าหมายแค่แต่ละวันเท่านั้น ไม่ใช่คิดคืนนี้แล้วทำในวันพรุ่งนี้ แต่เศรษฐีจะวางเป้าหมายเป็นเดือนๆ เป็นปีๆ เพื่อที่จะได้รู้ว่าจะได้เงินมาจากไหน ที่จะนำไปลงทุน หรือจะมีรายได้เท่าไหร่ หลังจากลงทุนในสิ่งนั้นไปแล้วนะคะ คุณรู้จักเริ่มทักษะเรียนรู้ความรู้ มีความรู้ให้ตัวเองอยู่สม่ำเสมอ แม้ว่าคุณจะมีทักษะความรู้อยู่แล้ว แต่การออกไปข้างนอกไปพบปะผู้คน หรือว่าไปร่วมงานสัมมนาต่างๆ ที่องค์กรต่างๆ องค์กรอื่นๆจัดขึ้นนะคะ จะช่วยให้คุณเปิดโลก หรือมุมมองได้กว้างขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะอาจจะได้เจอพันธมิตรธุรกิจใหม่ๆ ได้เจอข้อคิดใหม่ๆ เจอคนใหม่ๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตหรือธุรกิจของคุณให้ดีขึ้น หรือก้าวกระโดดขึ้นอย่างรวดเร็วเลยค่ะ